สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับผมเอาพี่ๆครับผม สำหรับในคลิปนี้ผมก็มีแนวทางเอามาให้พี่ๆไว้เป็นข้อมูลกันอีกนะครับผมเนาะสำหรับแนวทางในคลิปนี้เด้อพี่ๆเด้อก็จะเป็นนะครับผม ของเลขปฏิทินฤกษ์งามยามมงคลนะครับผมเนาะของงวดวันที่1กุมภาพันธ์2567นะครับผมเนาะสำหรับแนวทางปฏิทินเล่มนี้ก็งวดที่ผ่านมาก็ เฮงๆปังๆกันเลยทีเดียวนะครับผมก็เขาก็แม่นอยู่นะครับผมเนาะกับแนวทางปฏิทินเล่มนี้ถ้าท่านใดที่ติดตามแนวทางปฏิทินชื่นชอบในแนวทางปฏิทินก็ลองเข้ามาติดตามเบิ่งเด้อครับผมเนาะ เอาครับแนวทางงวดวันที่1มกราคม 2567 นะครับผมเนาะเป็นข้อมูลกันนะครับผมเนาะเอาก็ว่าก่อนที่จะไปรับชมนะครับผมเนาะก็กราบขอบพระคุณนะครับผมทาง ผมก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับผมเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมที่เป็นกำลังแรงใจให้กันมาโดยตลอดนะครับผมเนาะทุกคอมเมนต์ทุกการ กดไลค์ทุกการกดแชร์นะครับผมเนาะก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับผมเนาะเอา นี่ก็นี่ละบ่ได้พี่ได้น้องได้ พี่ๆ FC ก็คงจะบ่มีมาวันในวันนี้ได้นะพี่ๆเนาะเอาพี่ๆครับผม บ่หลายใหญ่ห่างเฮาเข้าไปติดตามรับชมเอาแนวทางกันไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม อันนี้นะครับผมมาแล้วนะครับผมพี่ๆครับผมนี่ หน้าปฏิทินก็จะเป็นแบบนี้เด้อพี่ๆเด้อปฏิทินไทยฤกษ์งามยามมงคลนะครับผมนี่นะครับผมเนาะสวยงามมากนะครับผมเนาะ เอาไปพี่ๆครับผมไปเอาไปติดตามรับชมกันสำหรับในงวด นี้นะครับผมเนาะแต่ว่าก่อนที่จะไปรับชมเด้อพี่ๆเด้อว่างวด ที่ผ่านมากันก่อนนะพี่ๆเนาะดูสถิติงวดที่ผ่านมากันก่อนนะครับผมเนาะพี่ๆหลายท่านที่ยังบ่เห็นนะครับผมยังบ่เห็นแนวทางปฏิทินเล่มนี้นะครับผมเนาะนี่เห็นบ่ครับผมพี่ๆครับผม พี่ๆว่าแม่นบ่ครับผมเนี่ย ผมก็ว่าแม่นอยู่เด้เนาะพี่ๆเนาะเห็นบ่9978นะครับผมเนาะ8มีอยู่2ตัวคือกันเก้าก็มีอยู่2ตัวเห็นบ่ครับผม มีเก้าเบิ่นเก้าเนาะผมว่าอยู่เห็นบ่ครับผมผมมาลงให้เห็นบ่พี่หลายท่านก็ยังบ่เห็นนะครับผมเนาะนี่ ก็ถือว่าแม่นอยู่ครับผมเนาะ9กับ7อยู่ตรงเดียวกัน997เนาะพี่ๆเนาะถ้าผู้ใดว่าแม่นก็ว่าแม่นนะครับผมเนาะ นี่เป็น9 2ตัวเป็น7ตัวหนึ่งหรือว่าเป็น1ก็ได้เห็นบ่ครับผมเนาะนี่ เอาก็ถือว่าแม่นอยู่ก็ถือว่าได้นะครับผมเนาะปฏิทินเล่มนี้ครับปีที่แล้วผมก็มาลงให้ก็แม่นกันหลายงวดอยู่ครับผมเนาะพี่ครับผมเอาพี่ๆครับผมไปบ้านนี้ เอาไปติดตามรับชม ของงวดวันที่1กันนะครับผมเนาะนี่มาแล้วเด้อพี่ๆเด้อของงวดวันที่1กุมภาพันธ์2567นะครับผมเนาะ เอาเบิ่งเอานะครับผมพี่ๆครับผมมาแล้วนะครับผมนี่ ตามนี้เด้อพี่ๆเด้อ นี่นะครับ เลขปฏิทินก็มี4 4อยู่2ตัวนะครับผมเนาะมี4 2ตัวมี1มี7มี5นะครับผมเนาะเอานี่ผมว่ามันบ่เป่าอีกหรือบ่ครับผมเนาะ นี่ 44175 นะครับผมเนาะกับเลขปฏิทินฤกษ์งามยามมงคลนะพี่ๆเด้องวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับผมเอาพี่ๆครับผมเบิ่งเอาไปเป็นข้อมูลกันนะครับผมเนาะผู้ใดมักก็ลองแคปหน้าจอไว้เป็นข้อมูลกันเด้อพี่ๆเด้อเอาก็เก็บข้อมูลกันไปเรื่อยๆนะครับผมเนาะเหลือเวลาอีกหลายคือเก่านะครับผมเนาะใจเย็นๆนะครับผมเนาะเริ่มเก็บข้อมูลกันไปเป็นข้อมูลกันไปเรื่อยๆนะครับผมเนาะแต่ว่างวดนี้มันจะนั่นเท่าใดนะทำการบ้านให้เยอะๆนะครับผมเนาะนี่นะครับผมเนาะเอาตามนี้เด้อพี่ๆเด้อแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางกันนะครับผมเนาะผู้ใดมักกะจัดขัดใจกับผ่านเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อพี่ๆเด้อเป็นความชอบส่วนตัวผู้ใดมักก็เขาว่ากันไปบ่มักก็บ่เป็นหยังนะครับผมเนาะ ทุกตัวเลขทุกแนวทางมันก็ไม่เข้าไม่หลุดนะครับผมนะเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปเด้อพี่ๆเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับผมเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผมอยู่ดีมีแฮงนะครับผมเนาะเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปขอบคุณครับสวัสดีครับผม